สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราตัวแทนจากห้องมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองนะคะ จะมา present โมเดลบ้านที่พวกเราได้ช่วยกันทำมานี่ค่ะโดยนะคะดิฉันชื่อเนยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อโยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปาล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสแตมค่ะ
และดิฉันจิ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้ก็คือ ในปัจจุบันคนส่วนมากจะนิยมสร้างบ้านแนวโมเดิร์น เราจึงทำโมเดลบ้านให้เป็นบ้านแบบแนวโมเดิร์น ซึ่งยังคงคอนเซปต์อนุรักษ์พลังงานของโครงการห้องเรียนสีเขียวค่ะ เราได้จำลองกังหันลมและแผงโซลาร์เซลล์มาเกี่ยวข้องในการผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้ในบ้านค่ะ
ค่ะ โดยในส่วนของตัวตัวบ้านนะคะ เราจะใช้แผ่นพลาสูตรมาทำเป็นตัวบ้านค่ะ ที่เลือกใช้แผ่นพลาสูตรเนี่ย เนื่องจากแผ่นพลาสูตรมีความแข็งแรงทนทาน ไม่บวมน้ำ ไม่เป็นเชื้อไฟ แล้วก็เป็นฉนวนกันร้อนค่ะ ในส่วนของมอเตอร์ของกังหันลมเนี่ยนะคะ เราจะใช้มอเตอร์ของเฮลิคอปเตอร์บังคับค่ะ แล้วก็ในของในส่วนของผนัง แผ่นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรง แรงดันไฟ สามจุดห้า โวลต์ค่ะ
ค่ะ โดยที่เราเลือกใช้ตัวบ้านเป็นสีขาวนะคะ ก็เพราะว่าเป็นสีที่โดดแสงที่สุด แล้วก็เลือกใช้หลังคาเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็เพราะว่าเป็นสีที่จะทำให้เราดูร่มเย็นขึ้น แล้วก็สบายตามากขึ้นค่ะ
โดยโมเดลบ้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง สอง แบบเลยนะคะ แบบแรกนะคะการใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยเปลี่ยนจากพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า และถ้าวันไหนนะคะไม่มีแสงแดดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้สาย ยู เอส บี ชาร์จได้ค่ะ
ซึ่งโมเดลบ้านที่เราเห็นนี้นะคะ ก็สามารถเปิดไฟได้ถึงสี่ระดับด้วยกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นระดับที่หนึ่งค่ะ ระดับที่สองระดับที่สามแล้วก็เป็นระดับที่สี่ค่ะ ตรงสวิตช์ตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นเปิดกังหันลมค่ะ แต่ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ บ้านที่เราอยู่อาศัยในชีวิตจริง จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรงดันไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์และ สิบสอง โวลต์ค่ะ แต่ซึ่งที่นิยมซื้อกันนะคะ จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่มีแรงดันไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะมีแรงดันไฟสูงสุดกี่วัตต์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ ทั้งในเรื่องของประเภท ขนาด แล้วก็จำนวนของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ซึ่งมีผลทำให้แรงดันไฟนะคะ วิ่งไม่เท่ากันค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ